ครับ ทำกันขโมยลูกบิดประตูนะครับ ใช้ วอลลุ่ม หนึ่งร้อย เค ครับ แล้วก็ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ ก็เอามาต่อ เข้าแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้หลอด แอล อี ดี นะครับ ใช้ ตรงเงี้ยงเล็กนะครับ ต่อเข้าตรงขาสาม เงี้ยงใหญ่ต่อขาหนึ่งนะครับ ต่อไปใช้สายอากาศนะครับ ตัวนี้ ต่อเข้าที่ขาหก ต่อไปใช้ อาร์ หนึ่งร้อย เค ครับ ต่อเข้าที่ขากลางของมันลุ่มนะครับ แล้วก็เข้าที่ขาสอง ต่อไปเป็นสายไฟที่จะต่อกับ ลูกบิดประตูนะครับ ก็เอามาต่อเข้าที่ขา R ตรงนี้ครับ ต่อไปสายไฟนะครับ ห้าโวลต์ เข้าที่ขาแปดนะครับ ต่อไปสายไฟขั้วลบนะครับ ต่อเข้าที่ขาหนึ่ง เดี๋ยวทดลอง เสียบไฟเลยครับ ก็หมุนนะครับ หมุนให้หลอดติดก่อนนะครับ แล้วก็หมุนกลับให้มันดับ นิดนะครับ หมุนกลับนิดนึงนะครับ แล้วถ้าใช้มือจับตรงนี้มันก็ จะติดนะครับ ไฟจะติด ถ้าเราเอาไป ต่อกับลูกบิดประตู ถ้าไปจับลูกบิดประตู ก็จะติดแบบนี้ครับ ก็จะ ก็ยังไม่ได้พัฒนาต่อนะครับ ก็จะใช้หลอด แอล อี ดี อาจจะเป็นคำสั่งไปทำอย่างอื่นนะครับ สั่งงานอย่างอื่นต่อไปอีก ตอนนี้ลองทดลองนะครับ ลอง ต่อกับลูกบิดประตูนะครับ ว่าไฟจะติดไหม จับด้านไหนก็ติดนะครับ จับด้าน ด้านหลังก็ติดนะครับ ก็โอเคครับ แค่นี้ก่อน